สวัสดีค่ะทุกคนที่นี่นะคะคือ อุบลเราอยู่ที่ไหนกันคะอนันตลีคาบาน่ารีสอร์ทนะคะแลนด์มาร์คใหม่ของชาวอุบลราชธานีนะคะเดี๋ยวเราจะพาไปดูข้างในกันเลยว่าเป็นยังไงไปกันเลย
ขออนุญาตนะครับผม
ครับผม
ครับอันนี้คือไปแลกป๊อปคอร์นแล้วก็มีแก้วน้ำให้ refill ได้ตลอดเลย
ครับ
น้ำคือน้ำในโถห้าหกอย่างแต่ถ้าเป็นคาเฟ่ไอเป็นกาแฟเนี่ยก็เริ่มต้นที่แก้วละสามสิบห้าอันนี้ซื้อเพิ่มเติม
ได้
อาหารไทยอาหารยุโรปก็ซื้อเพิ่มเติมด้านใน
ได้
ครับผมแต่ว่าเรื่องน้ำ refill เนี่ยได้ตลอดนั่งไปเล่นชายหาดเล่นอะไรได้ตลอดเลยขออนุญาต
ว้าว
ครับครับ
มาค่ะ
เชิญด้านในครับ
ก็จะเสียค่าเข้าแปดสิบบาทเนาะแล้วก็จะได้ wristband มาแบบนี้เขาบอกว่าอะไรนะ wristband แลกน้ำ refill ได้ตลอดเวลานะคะแล้วก็แลกป๊อปคอร์นได้ด้วย ใหญ่มากทุกคน วันแรกที่เขาเปิดอะคือวันเมื่อวานเป็น grand opening ก็คือวันที่ยี่สิบห้าวันนี้เป็นวันที่สองนะคะ เฮ้ยดูดิโคตรสวยอะ
เนี่ย
ตอนนี้เรากำลังต่อแถว
ค่ะ
ต่อแถวเอาน้ำนะคะน้ำฟรีที่ได้เอา wristband มาแลกแล้วก็อะไรนะป๊อปคอร์น คนเยอะมากคนแบบเข้ามาเรื่อยๆเลย
ไอ้น้ำเรานี่จะมีเพิ่มอยู่สองจุดนะคะ มีจุดนี้แล้วก็จุดข้างล่างอยู่ตรงคอไทยนะคะ แก้วนี้เป็นแก้ว refill นะคะลูกค้าลูกค้าทานเสร็จแล้วก็ส่งคืนนะคะ
ต้องเขียนอะไรไหมคะ
มันจะประทับตาที่แขนนะคะ ขอบคุณนะคะ แก้วน่ารัก
แลกน้ำมาแล้วนะคะอันนี้เป็นน้ำลิ้นจี่ต่อไปเราจะไปสั่งอาหารนะคะ
เอาสปาเกตตี้คาโบนาร่าครับซีซ่าสลัด
เอาชีสบอลค่ะ สองร้อยเก้าสิบเจ็ดบาท
ไป แบงค์พันอยู่ไหน เอาเงินสดจ่ายมา
โซนนี้ที่เราจะพาไปนะคะ ก็จะเป็นโซนที่พักเนาะก็ยังไม่เสร็จร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ยังแบบว่ามีทาสีอยู่บ้าง ที่นี่ใช้ระยะเวลาในการสร้างห้าปีเต็มนะคะ อุ้ยจริง
หัวเปล่า
หนูไปดูข้อมูลในเพจมาแล้ว อันนี้เป็นโซนที่พักนะครับ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปข้างบนนะคะ แล้วก็ถ่ายลงมา
ยังไงทางขึ้น
ห้องพักหลังนึงก็ใหญ่อยู่นะ เขาบอกว่าราคาห้องพักนะคะ เริ่มต้นที่ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาท แต่ว่าราคายังไม่แน่นอน ตอนนี้ก็เปิดแค่ โซนคาเฟ่แล้วก็โซนร้านอาหาร โซนที่พักยังไม่เปิดนะคะ
นี่มีสระว่ายน้ำอีก
สระว่ายน้ำ ใครจะว่ายวะน้ำเขียวเชียว นี่นะคะ วิวหลักล้านนะคะ มองไปก็จะเห็นทะเลอุบล <laughs> น่าเล่นปะ
วันนี้ไม่มีควาย
เออวันนี้ไม่มีควาย ปกติอาจจะมีฝูงควายมาอาบน้ำแล้วแบบเดินผ่านอะไรเงี้ย อย่างที่บอกนะคะ ก็ยังสร้างไม่เสร็จร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะยังมีแบบต่อเติม โซนที่เราจะพาไปนะคะ ก็คือโซนคาเฟ่นะคะทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นโซนคาเฟ่แล้วก็โซนอาหารไทย สามารถสั่งได้ที่นี่ที่เดียวกันได้เลย ขอบคุณที่รับชมมาจนถึงท้ายคลิปเลยนะคะ พิกัดของร้านนี้นะคะ ก็จะอยู่ตรงเขื่อนสิรินธรนะคะ ก่อนถึงพัทยาน้อย จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ